สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาวางแนวทางฮานอยให้คือเก่าค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ ฮานอย มื้อนี้น้อย เมื่อวานนี่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะ เมื่อวานนี่ก็ได้เข้า 34 ตรงๆ เมื่อวานนี่เนาะ พิเศษก็ออก 50 เมื่อวานให้เด่น 5 เด่น 5 รอง เอ้ย เด่น 4 รอง 5 ของเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานก็เข้าตรงๆ อยู่ 34 น้อยปกติ ออก 34 น้อยพิเศษออก 50 เนาะ เมื่อวานนี่ตอนน้อย VIP ออก 3 เอ้ย 26 น้อย VIP บ่เข้า เข้าพิเศษกับน้อยปกติค่ะ เมื่อวานน้อยปกติก็ออกตรงๆ ให้เน้นน้อยปกติค่ะ เล่นสามน้อยได้เนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิมีแนวทางให้ใหม่คือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 12 เดือน 2 2566 วิ่งรูดทั้งสามน้อยเลยนะคะ บนล่างสามน้อยค่ะ แต่ว่าให้เด่นน้อยปกตินะคะ น้อยปกติ เด่นที่ 7 อ่ะ เขียนก็ได้เด้อค่ะ ว่าผู้ใดบ่แคปก็เขียนไว้ก็ได้ค่ะ เด่นที่ 7 รองที่ 8 ค่ะ เด่น 7 รอง 8 ให้จับคู่ให้ที่ 72 73 75 76 77 ก็รอง 8 กับ 82 83 85 86 87 ค่ะ เดี๋ยวสิทวนให้อีกเบิ่งค่ะ พอครั้งเที่ยกับเว้าไวไปเนาะ เด่นที่ 7 แล้วก็จับคู่ให้ที่ 72 73 75 76 77 รองที่ 8 82 83 85 86 87 นี่ล่ะค่ะ ให้แคปหน้าจอค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ ช่องเจ้เพียรพาเที่ยวค่ะ กดติดตามไว้เด้อค่ะ เพราะว่าหวยใหญ่ก็ลงให้ไปแล้วค่ะ แต่ว่าสิมีทีเด็ดวันที่ 14 ค่ะ วิ่งรูดตัวเดียวค่ะ เข้ามา 7-8 งวดแล้วค่ะ วิ่งรูดตัวเดียว คอยติดตามเด้อค่ะเด้อ วันที่ 14 สิมีเด็ดตัวหนึ่งค่ะ เมื่อวานก็ลงไปให้แล้วเนาะ แต่ว่าหวยไทย แต่ว่า 14 ก็สิทีเด็ด เน้นทีเด็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ 14 เนาะ เด็ดๆ เลยค่ะ ค่อยติดตามไว้ กดติดตามไว้เด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ ช่องน้องใหม่ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ จ้า มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ